สวัสดีค่ะเด็กๆ พบเจอกับคุณ Kru Joy อีกครั้งนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยฉันรักฤดูหนาว ก่อนที่จะเข้าบทเรียนคุณครูมีเพลงมาฝากด้วยค่ะ
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
ฤดูต่างๆในประเทศไทย 1. ฤดูร้อน 2. ฤดูฝน 3. ฤดูหนาว
โอ้โห ดูสิคะวันนี้อากาศร้อนร้อน แสงแดดก็แรงแรง แต่พี่วิกกี้ไม่กลัวค่ะ เพราะพี่วิกกี้แต่งตัวสบายสบายและยังมีแว่นกันแดดอีกด้วย ที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ในฤดูร้อน The summer ฤดูร้อน ร้อน เอ๊ะ จู่ๆท้องฟ้าก็มืดครึ้ม เหมือนกับว่าฝนจะตกเลยค่ะ แต่พี่วิกกี้ไม่กลัว เพราะพี่วิกกี้มี ร่ม ที่ฝนตกแบบนี้ เพราะว่าเราอยู่ในฤดูฝน The rainy season ฤดูฝน ลมหนาวพัดมา พี่วิกกี้รู้สึกหนาวจังเลยค่ะ แต่พี่วิกกี้ไม่กลัวค่ะ เพราะพี่วิกกี้มีเสื้อกันหนาว แล้วก็หมวกอุ่นๆ ที่อากาศหนาวๆแบบนี้ เพราะว่าเราอยู่ในฤดูหนาว The winter ฤดูหนาว เฮ้ย หนาวจังเลย
ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูกาลต่างๆในประเทศไทยไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูหนาวกันค่ะฤดูหนาวนะคะเป็นฤดูที่มีอากาศหนาวมากๆเลยค่ะเด็กๆในช่วงนี้นะคะเด็กๆก็ต้องดูแลสุขภาพกันเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับฤดูหนาวนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของอากาศนะคะทำให้อากาศเนี่ยมีความหนาวเย็นแล้วก็มีลมแรงค่ะ สำหรับฤดูหนาวนะคะ ก็จะเริ่มต้นนะคะ ปลายเดือนตุลาคมนะคะ ไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ และในสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ พบเจอกับหมอกนะคะ สีขาวๆ ในช่วงตอนเช้าหรือช่วงที่มีอากาศหนาวค่ะ ซึ่งจะพบมากนะคะ ในจังหวัดในทางภาคเหนือนะคะ ซึ่งจะมีอากาศหนาวเย็นมากๆเลยค่ะเด็กๆ สำหรับสภาพอากาศในฤดูหนาวจะมีอะไรบ้างนั้นมาเรียนรู้กันเลยค่ะ อย่างที่1นะคะก็จะมีกลุ่มละอองน้ำนะคะลอยต่ำๆอยู่เหนือระดับพื้นดิน หรือที่เราเรียกว่าหมอกนั่นเองค่ะเด็กๆ อย่างที่2นะคะ ในฤดูหนาวจะมืดเร็ว เวลากลางคืนจะยาวนานกว่าเวลากลางวันค่ะ และอย่างที่3นะคะ ในฤดูหนาว ก็จะมีลมที่พัดแรงนะคะ แล้วก็จะมีอากาศที่แห้งแล้งและก็หนาวเย็นด้วยค่ะ ที่4นะคะ ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งมีอากาศที่หนาวจัดนะคะ จนเกิดน้ำค้างกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งหรือที่เราเรียกว่าแม่คะนิ้งนั่นเองค่ะ ส่วนในต่างประเทศนะคะ ที่มีอากาศหนาวกว่าบ้านเรานะคะ ก็จะเกิดหิมะตกนะคะ อย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่นค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศในฤดูหนาวกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแต่งกายในฤดูหนาวกันค่ะ ว่าเด็กๆควรจะแต่งกายอย่างไรให้เหมาะสมกับอากาศในฤดูหนาวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เครื่องแต่งกายในฤดูหนาว
1. เสื้อกันหนาว 2. หมวก 3. ถุงมือ 4. ถุงเท้า 5. ผ้าพันคอ
สำหรับการแต่งกายในฤดูหนาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ หมวก ถุงมือนะคะ ถุงเท้าผ้าพันคอนะคะ ก็จะช่วยให้เด็กๆนะคะ มีร่างกายที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็ทำให้เด็กๆมีร่างกายที่แข็งแรงค่ะยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูหนาวกันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมดูแลตนเองนะคะ ในช่วงฤดูหนาวกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kru Joy ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ